คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องมลทกาญ พารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้นะคะ แอดก็จะมาตามต่อตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ จากคุณตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์นะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ คุณตาเพิ่นก็ให้สามเจ็ดเข้าตรงๆเลยนะคะสำหรับงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะท่านผู้ชมกลับมาเบิ่งมาฟังนำกันเนาะค่ะว่าคุณตาทองสุขเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้นะคะ
สวัสดีค่ะ
โทษเลยนะ
งวดนี้แห้งคักเด่นตัวเดียวเลย
เดี๋ยวเดียวให้
จ้า
เขาบ่เสียบ่ไปเบิ่งแล้วล่ะแต่ว่าบ่ทันได้ได้คักปานใดหลักมันอยู่นี่
อืมคุณตาเป็นตาได้บ่มาเมื่อนี่ท่านได้ต่องวดไป
งวดที่มานี่ล่ะ มื้อนี้มื้อนี้ โอ้ยมันก็บ่ทันได้เฮ็ดแล้ว
โอ้บ่ท่านได้เฮ็ด
มื้ออื่นพุ่นถึงสิได้
มื้ออื่นค่อยสิได้เนาะ
เอิ้นมาโลด
มื้ออื่นมาโลด
เอิ้นเปีย มันได้อยู่หลักมันบ่ทันเอาคู่มันให้
อืม
มื้อนี้เอาเอาซ้ำหนึงไปซะก่อนได้บ่ปูปู
ว่าสิไปให้ผู้ใดต่อไปจะได้ไปให้คนต่อบ่เดี๋ยวนี้
ก็
ค่ะเพิ่นอยากได้ไปเป็นแนวทางไป
มันก็บ่ทันได้แล้วมันมันบ่ทันได้อยู่แต่ว่ามันบ่ทันมั่นใจ
ท่านมั่นใจที่
อ๋อให้เล่าคัดเล่า
เงินพุ่น แน่นอน
คัดกรองดีๆก่อนเนาะปูเนาะตาเนาะ
โอ้มันบ่เฮ็ดเล่นๆนี่ล่ะ
ครับ
จ้า
มันว่าคือจะเขียนให้คนตัวใดก็เขียนเด้
ครับ
เรียกร้อยตัวเนาะ <laughs> ชุดเบิ่งเอาเดี๋ยวเอาเน้นคักไปเลยจ้ะเนาะ
โอ้ ย
เอาสองจุดให้จะได้มายังตัวนี้สามจุดสี่จุดไปเรื่อย
เนาะตาอันเข้าบนล่างเลยเนาะตาเนาะ
ครับบ่ ที่งัวเด้บนล่าง
จ้า
คนบ่สังเกตแต่ว่าบนนี่มาประจำ
ค่ะ บนนี่บ่พลาด
บ่พลาดจักเที่ยร้อยงวดบ่พลาด
บ้านนี้สิสูตรใดคุณตาสิเฮ็ดให้มือ
มันก็มีหลายสูตรมันก็เป็นสูตรเก่า
สูตรเก่าเพราะว่าคุณตาเดี๋ยวสามร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาสูตรง่ายๆให้สูตรยากบ่อยากให้ไปเอา
สามร้อยล้านนี่เราฮะก็
สามร้อยล้านเนาะ
มื้อนั้น
ค่ะ
ประกันให้เนาะร้อยล้านมันมีห้วยมื้อนี้เอาสามร้อยล้านแต่บ่มื้อนี้ว่าซั่นสูงแฮงมื้อนั้น
สามร้อยล้านแล้ว
เอาพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี ก็ฟังเบิ่งคักๆเด้อคุณตาเราบอกว่าได้แล้วล่ะ เลขตัวเดียว แต่ว่าแห่งอัน
งวดสิมานี่เด่นเดียวเลยส่วนเจียงๆเลยก็คนบ่เชื่อก็คักหลายชื่อแม่งกูเดียวแล้วนะ
ค่ะ โอ้จังสั่นล่ะคุณตา มันค่อยบ่เปลียงทุนเปลียงงบ
เด็ก อืมบ่ได้ซื้อหลายเด้สามคู่สามคู่นี่เห็นเพิ่นบ้านแดงจะไปซื้อมันไปซื้อน้ำนี่ผักก็สางก็บอกก็ไปถือเบิดจำนวนนั้นก็ได้
จ้ะ
ครับ
อืมสร้างเป็นบ่ แล้วเจ้าก็บอกเขาซื่อๆเขาก็ถือเป็นแถบ
ค่ะ
เขานำมาฮอดนี่มีก็มีได้ใช้บันแดงมันแม่นไอ้เบ็ดที่เด้
จ้ะ อ๋อสรุปมื้อนี้นี่คุณตานี่บ่ทันได้คัดกรอง
ไปเบิ่งแล้วสูตรเบิ่งแล้วล่ะมันสิมาสิได้รับตาเห็นหมดเบิดแล้ว
อืม
ก็ยังว่ามันสิตกบ่แลกมา
ตกปอกแรกไม่ดีเนาะ
หมุนไปมันสิตกบ่แลกให้ดอกลักนี่ลัก
สามร้อยล้านเปอร์เซ็นต์
คำว่าหลัก
แม่น บัดนี้แมงวันก็ยังไปจับบอก
อันนี้เออ
นอนตาเนาะ
<laughs> แปลกบ่อีพอ
เลขประมาณกันจังซี่ก็เบิ่งเป็นบ่ออกใส่กันงวดสิมาเลขหกตัวบ่ออกใส่กันเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวอยู่เลขที่สี่ตัวออกงวดสิมาเลขหกตัวบ่ออกใส่กัน
ค่ะ อืม
ที่ว่าเลขหกตัวเจ็ดตัวออกใส่กันให้มาสองตัวก็ได้เลย
ครับ
เบิ่งดู
โอ้งวดบางหันคักอีหลีเพราะว่าคุณตาเราก็ว่าเราก็ตัดออกมาเลขบ่มานำกันมีตั้งหลายเหลือหน่อยๆนึงบัด
เขียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้เขียนให้ซื่อๆเนี่ยนี่มันมาด้วยกันไปเรื่อยๆนอกจากสูตรไปแม่นบ่
ค่ะ
เขียนให้ฟังมันก็สิเหลือหน่อยนึงเป็นตัวอ้าวสิดอกบอกแม่เขียนไม่มาด้วยกันนะตัวนี้ตัวนี้บ่มากันไปเรื่อยๆมันบ่เขียนให้หมดนั่น
ค่ะ
ครับ
มานำกันบ่มามาจักเม็ด
แม่นอีหลีจ้าตาโอ้
นั่น
สุดยอด สุดยอด
เรียกว่ามันกันเฮาฮู้เด้
วัน วันนี้แฮง
งวดที่มานี่เลขประมาณกันหกตัว ไม่ออกเท่กันแล้วเลขหกตัวมีสิบตัวเท่านั้นล่ะหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดเก้าศูนย์นี่บ่ให้มันออกด้วยกันหกตัวเลย
ค่ะ
ไล่มันขามันหนี
อืม
ไม่ออกเท่กันเลยนะให้มันนอนอากล่าน้ำกันคือจังกันนี่
<laughs> นี่บอกคือกระถางดอกไม้นี่บ่นอนลากลากจังสิบ่
นอนอะไรกันมึงบ่ต้องมาบ่นอนอยู่หั่นล่ะสู้จัง
ค่ะ สรุปเมื่อนี้นี่บ่ทันได้แม่น
บ่ทันได้
มื้อใดจ้าจ้าตา
มื้ออื่นมาโลดมื้ออื่นมื้อฮื้อเดี๋ยวล่ะสองมื้อ
ค่ะ
อีหล่าบ่ทันมาเนาะอี อีซื้อรถใหม่บอกมันไปเนาะ บอกว่างวดรถตัวนี้งวดละหมื่นกว่ามาแล้วพ่อใหญ่เด้อ พ่อใหญ่จะบอกว่างวดรถตัวนี้ตัวไปบอก ขาประจำยักสิบสี่ยี่สิบคนตัวก็ได้งวดรถแล้วล่ะซั่นดอกบอกมัน
ค่ะ
มันเมาถือบนถึงล่างถือบนล่างจอด
อืมครับ
ตลอดเลยมันบอกอีน่ะบ่จักเสื่อมดอก
ครับ
ไปก็บ่ฮู้มันมาหลายหมู่
ค่ะ
ครับ
มาเที่ยวหาพ่อใหญ่พ่อใหญ่บอกเนี่ย ได้มันก็ไปงวดมันเด่นสาม เจ็ดตัวเดียวให้มัน
อืม
เรียกว่ามันกันหกตัวบ่ให้มันออกด้วยกันอีหลาว่าหั่นอีหลาน้อยก่อนตัวมา
ค่ะ จ้า
คักถึงมันบนในล่างอีกมันก็ได้ เอาไป
เอาวันนี้ก็เอาคักๆเลยเด้อพอเด้อ
เอออยู่มาอื่นมาฮื้อพุ่นล่ะ คนมาหลายหมู่แล้วล่ะฮื้อยังมา
เจ้
อื่น
มื้อนี้มาหลายแล้วบ่ปู่อันตา
โอ้ยหลายหมู่แล้วตัว
อืม
มาหลายหมู่แล้วซุ่มเขาถือแล้ว
เจ้
อืม
อืมซุ่มเขาถือเขามาเอามันบ่มีแต่เขาดี
บ่ตา
มื้อนี้ยังมาหลายเอาหมู่มานำเด้
โอ
สอง้คันพุ่นมามื้อเช้านี้
ที่
สองคันรถว่ะเต็มรถเลยสองคันรถมาเจ้าก็หมู่ไม่ได้ใส่ก็ไม่รู้
อืม
<laughs>
มาแล้วของอันคุณตานี่ชื่อเสียง โด่งดังแล้วเด้คนหูจักหลายแล้วเด้คุณตาเขา
เขาว่าเขาบอกว่า แสนคนแล้วเดี๋ยวนี้ในประเทศไทยนี่
ค่ะ
แต่เขาจ่ายไปเป็นแสนแล้วเขาว่าเบิ่งของเฮานี่แหละเขาว่าห่วยห่วยมันปานนั้นบ่ปานนั้นแหละเขาว่า
โอ
อืม้
ผู้เขาซื้อก็มีบ่ซื้อก็มีเขาจ่ายให้เขา
แม่นจ้ะ
เขาเป็นขาประจำเขาบัดนี้เขาถือแล้ว เขาเสียเงินใหม่เขาบอกมื้อเช้านี่ถือเงินให้ดิปอนี่เขาบอกซุมื้อเช้า
ค่ะ
เขาถือหลายแล้วล่ะเขาโทรมาหาแล้วเที่ยวมื้อนี้ล่ะเขาสิส่งเงินมื้ออื่นมื้ออื่นจึงเสียเงินให้พอเด้อเขาว่าจังซี่
ครับ
ค่ะ
ก็บ่เอาหลายดอกที่สิให้พ่อพ่อบ่เอาว่าซั่นดอกพ่อบอกเป็นธรรมทานว่าซั่นดอก
ค่าน้ำชากาแฟล่ะค่า
อืมก็แล้วแต่
ค่าสมุดปราการล่ะคุณตา
เออ
ก็มีอยู่
ที่
ค่ะก็มีอยู่
ก็มีก็มีผู้โทรมาทาบทามอยู่ดอกแต่ว่าเขาเจ้าบ่โอนมาให้พอก็สิแม่นมื้ออื่นนี่ล่ะอืมได้
โอ้ ที่คนนี้ก็ได้ นั่น
มื้ออื่น
น้อยได้หลายก็บ่รู้เขาเจ้าก็บอกมาอยู่
นั่นคิ้วคักบ่
ครับ จักเขาเจ้าสิได้โอนให้เท่าใดเท่านั้นล่ะ
โอ้ที่ไปหาขาไว้น่ะบ่
ค่ะ
ครับกันห้าได้มื้ออื่นก็สิเอามาให้อีพ่อมื้ออื่นนี่เด้อ
จ้า
อืมว่านี่นี่ก็มาเอาผู้หนึ่งตัวมันเอาก็เอาไปสามสี่งวดถือหมดทุกงวดมันมาไต่มันเพียงหกเจ็ดมือเสียดายคนนี้มาเอาเลขอยู่นี่ล่ะอยู่นี่มันก็กำลังดังมันอีหยังบ่อยู่นี่ละบ้านเฮานี่มันกำลังมาเอาเลขเฮาไปถือตัวงวดบนล่างบนล่างมันก็ได้ติดหนี้คนมันใส่กันหมด
อืม ค่ะ
ครับ
อืม
มันรู้มันติดหนี้สองสามสี่หมื่นห้าหมื่นเอาเลขเข้าไปซื้อออก มันใส่จนหมดงวด
อืม
หนี้มัน
ค่ะ
มันเป็นจังซั่นเด้
โอ้ย
ว่านพอก็ถือได้ล่ะ
บ่
อืม
แม่นคุณตากะ
แปดพันพุ่น
คุณตากะมันอยู่แตะสันได้ทั้ง
เมื่อไปลงสนามสิสามเจ็ดก็หาเก่าน่ะ
บู
สองตัว
ป้า
อันเป็นแต่เงือดตั้งแต่แมงวันมาจับมันล่ะอีพ่อ
อ๋อก็บ่ได้บอกมันมาได้ล่ะ
อุ้ยสมว่าบอกคักๆเนาะ
ป้า
พอมีบุญตัว
อืม
จ้ะ
พอเป็นคนธรรมะยังมาแรงสวดมนต์เบิ่งเพียงมีแต่ธรรมะเอเลย
เขียนตัวเลขขึ้นให้แล้วจังวันมามามาจับให้น่ะมาจับเลขสามเก้าสามเจ็ดกับเก้าเจ็ดบ่
อืม แม่น
อืม
เลขตัวนี้มาสิจุดให้ละลายมันสิจุดดอกเป็นความเป็นความไป
ป้าตาได้ทั้งบนทั้งล่าง
อืมโอ้ยหลานน้อยจุดลงบนล่างจุดนี้กี่หลานตัวนี้มาได้ล่ะเด้อมันมาก็จุดสามจุดสี่ไปตัวนี้มันบ่มาก็จุดน้อยๆให้
ค่ะ
ครับ
ตัวนี้เลขกี่ร้อยเด้อบอกเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือคือตัวบอกพวกตัวเลขหาหากี่ร้อยหมู่เด้อมัดระวังแม่นได้ยินบ่
ค่ะ แม่นจ้ะ
เลขกี่ร้อยบ่จุดดอก แต่ว่าจุดอายุเลขหามันสิออกใส่กันตัวเลขอยู่นี่เลขหลักสิออกใส่กันตัวหนึงแม่นบ่ซั่น
ครับ
ได้ยินบ่เลขหลักนี่มันสิออกใส่กันตัวหนึงเด้มันสิบ่ขวมมาปีได้ว่าซั่น
จ้ะได้ยิน
ครับ
ได้ยินบ่
ได้ยินจ้ะ
นั่น
อันขอรักขอคุณตาเว้ารักให้ฟังในมื้องวดสิมามันสิมีหลักใดพอ
เอ้ามันบ่ทันได้คัก
บ่
มันบอกไปมันคือสิเสีย
โอ้บ่ทันได้คัก
อืม
มันบ่อยากเสียสัจจะบอกให้มันถูกโลด
บ่
ให้เล่า
เอามื้ออื่นเนาะ
คักๆก่อน
เอาไปกลับอันนี้ก็ไปแล้วนี่พวกตัวก็จักสิไปจ่ายซะเขาบ่ทันได้ซื้อดอกเลข
บ่
ก็ไปกันห้านี้ไปหาบอกจานต้งจานเต็มมันเดี๋ยวเลยเขาไปออกบอกลงตัว
<laughs>
จะไปเขาเรียกเขาสิเรียกเขาออกเรียกบอกแล้วเถีย
ครับบ่เป็นหยังดอกเขาเจ้าก็สิมีเลขเขาเจ้าอยู่ดอกเขาเจ้าบ่ยากดอกที่เขา
ก็เจ้าก็เจ๊งกัน
ครับ
ค่ะ
ต่างคนนังที่กว้างก็ต่างคนต่างมีล่ะก้อนที่ที่ก็ก้อนน้อยก้อนใหญ่ล่ะ
ครับ
จ้ะ
<laughs> เนาะ
ต่างคนก็ต่าง
ต่างคนต่างได้แต่ว่าเฮาได้รับประกัน
ค่ะ
เจ็ดสิบงวดแปดสิบงวดห้าสิบงวดบ่ผิด ถ้าที่บอกสิบงวดนี่เลื่อนกันเอาทั้งหลังเขียนให้กันยังบอกแล้วเที่ยว
ครับ
ให้ชื่อสิบงวดเลื่อนกันนี่ ให้ก็ก็ได้
ค่ะ
ครับ
บ่พลาดที่เสียสิบงวด อันนี้มันห้าสิบงวดบ่พลาดเจ็ดสิบงวดบ่พลาดคือบ่เอา
ครับ
อืมแม่นอีหลี
งวดงวดที่มาก็บ่พลาด แล้วนี่พลาดแนวรู้จักไตมันออกรัฐบาลไหม
ค่ะ
ครับ
งวดนี้แฮ่งคักแม่นบ่ตา
รู้จักหรอ วันนี้ดิเด่นจุดเดียวให้
นี่ งวดนี้
มันไปเรื่อยมันใจไปเรื่อย
งวดนี้บ่ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวส่วนโทษเลย
ตัวเดียวคูรูเลยเนาะตา
ตัวเดียวโคโลเลยตัวเด่นนี่แหละ
ค่ะ
แต่เบิ่งว่าบ่เสียบ่ บ่ทันบอกเดี๋ยวนี้หรอก
ครับ
เดี๋ยวมันจะไปจำหน่ายใจจากกัน
ครับ อือฮึ
ให้คุณตาคัดกรองคักๆก่อนเนาะ
เอามันมีหลายสูตรด้วย
ค่ะ
คือจะล่วงสีนี่
อืม
ขี้เกียจมาใส่ห้ามมาใส่ก่อน มันสิคอยหอนไปหอนไปไปเดี๋ยวที่ห้ามขอเราเดี๋ยวที่
ครับ
อืม
เขาไปยังออกมา
ครับ
อันนี้คือการหอนลงมาหอนลงมา
ค่ะ
มันสิค่อยลอดตะแกรงลงมาทีละอันทีละอัน
เรียบร้อยตัว เราลงมาแล้วอันนี้เป็นกระไปยังไปใช้ประโยชน์ได้
ครับ
อืม
เป็นจังซั่นเด้
อืมคุณพ่อเว้ามีหลักการแท้ๆเนาะ
กวางมาเถอะคือลงสีนี่เด้
ครับกอง
เรียกไล่ตัวเนี้ยกวางมากวางมาจนหัว
อืม
จนโคโลทีเดียวพอแล้ว
ค่ะ คัดเอาแต่ละสูตรละสูตรละสูตรมันเข้ากัน
มันเข้ากันกวางมาจนเลย
ค่ะ กองเอาอยู่จังซั่นล่ะ
ตัวนี้พ่อ คันสูตรยากบ่ให้พวกเจ้าสิงง
ครับ
เอาสูตรง่ายๆให้
คือคือมื้อวานมื้อก่อนนี่อู้จะมันง่ายอยู่พอแต่ว่าอั่น
ง่าย บ่หลายตัว
พวกลูกพวกหลานน่ะเป็นคนบ่มีดวง
สิ
ครับ ได้เลขก็บ่ซื้อ ซื้อก็ไปซื้อตัวอื่น เป็นคนบ่มีดวง
ไป ยังว่าจะไปเสียผู้อื่นก็ยังบอกหรอก
ครับ
คันบ่เสียก็ บ่เสียนี่บ่ได้เงินหยังยังบอกว่านั่งกินเหล้าทางเมียนบ้านเด้อไปซื้อรถ
ครับ
แม่นบ่
แม่น
ค่ะ
เรียกเอาเราเอาเราเอาเงินในบ้านนั่งกินเหล้าถามันเด้อเรียกว่ามื้ออื่นเปิดเป็นตัวมื้อนั้นแม่นบ่
ซื้อแล้วนั่งถ่าวเงินรถตัวนี้เนาะตา
นั่งถาเงินยังไม่บ้านบอกแล้วบ่ว่าแม่นบ่
อืม ค่ะ
นั่งทากินเอารถนาเงินเลยว่าจังซี่แม่นบ่
ครับ
แม่นจ้ะ
แม่นบ่ซั่น
ครับ
โอ้ยจักสิว่าซั่นเด้
ไปเราก็ได้มื้ออื่นก็มาหาคุณตา
อืม เอา รบกวนคุณตาซ้ำนี่ล่ะมาอั่น
ก็มาหาคุณพ่อ
อืม
ถามคุณตา
ว่าสิมานี่กันไปนั่งกินเหล้าถาเอาเงิน
ค่ะ
จังไปมันยังบ่บอกได้บนลางลางลางมีพร้อมเด้อยังบอกแล้วแม่นบ่ซั่น
ครับ
จ้ะ
ได้สองโจทย์ยังบอก วันนี้ก็สิบอกสองโจทย์บนลางพร้อม บ่หลายตัวเด้
เราบอกว่าสามร้อยล้านเราก็น่าสิจับ ศูนย์สามเจ็ดใส่ทำซะเนาะ
มันบ่ได้อันซานจะไปหาเสียความเว้า
<laughs>
สามร้อยล้านเนาะมันก็มาสามอีหลี
ต้องเอาจุดนี่นะจุดเลขเนี่ย
อา
อืม ก็คุณเขาว่าของเชื่อก็ห้าร้อยล้านเขาห้าร้อยล้าน
ครับ
เอา
เปอร์เซ็นต์
อันละว่าล้านสามร้อยล้านเฮือเจ็ดสิบสองล้านจังซี่ก็แม่นนำความคุณตาเว้าอยู่ดิ
แล้วมันมันพระจองบอกไปบ่
แม่นจ้ะ
งวดที่มาที่ห้าร้อยล้านนี่จะเลยเลย
<laughs> แสดงว่าเลขหานี่สิมีแล้วล่ะ <laughs> เพราะว่างวดที่ผ่านมางวดพุ่นคุณตาว่าเจ็ดสิบสองล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้ยดีที่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
มาเจ็ดสองอีหลีพ่อ
เห็นบ่เนี่ย
บัดนี้งวดว่างหันแล้วว่าสามร้อยล้าน สามศูนย์ก็มาแล้ว
เออศูนย์สามเจ็ด
แม่นจ้ะมาสองตัวแล้ว
โอ้ยปวดเลย
คักแน่คักแน่
ไปเมียเฮาเมียซะก่อนเฮา
เอา รบกวนคุณตาจ้ะคุณตา
เออ
ครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆจ้ะคุณตา
ครับขอบคุณครับคุณพ่อครับ
นั่น